สัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกไม่มีเตะนะครับ เพราะว่าเขาเบรกทีมชาติกัน ฉะนั้นสัปดาห์นี้เมาเลยจะมาสรุปดีลของอาร์เซนอลในตลาดซัมเมอร์นี้ ว่ามีใครน่าสนใจกันบ้าง ใครเข้าใครออกยังไง เรามาสรุปกันในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้เมาด้วยนะครับ หรือถ้าใครชอบมากๆ Super Thanks เข้ามาจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย โอเคครับ จะมีใครที่น่าสนใจที่เข้ามาหรือเสียดายใครที่ออกไป เรามาพูดคุยกันครับ เรามาเริ่มกันที่ขาเข้ากันเลยครับ ขาเข้าคนแรกคือริคาโด คาราฟิโอรีจากโบโลญญาสัญญา ห้า ปี ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์บวก add-on เนี่ยประมาณ แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ โดยริคาโด คาราฟิโอรีเนี่ยจะเข้ามาช่วยในตำแหน่งของเกมรับทั้งแผงได้เลย เพราะเขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่าการแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยน่าจะสนุก เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยไม่น่าเบียดซาลิบากาเบรียลได้เนาะ แต่สามารถหมุนเวียนได้สำหรับริคาโด คาราฟิโอรีคนต่อมามิเกล เมริโนจากเรอัลโซเซดัดสัญญานะครับสี่บวกหนึ่งปีก็คือ สี่ ปีมีออปชั่นเพิ่มอีก หนึ่ง ปี ค่าตัวจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์บวก add-on ประมาณ สี่จุดสอง ล้านปอนด์แต่เสียดายเจ้าตัวดันเจ็บเจอกาเบรียลอัดสักแขนหักไปเลยเอ้ยกระดูกร้าวพัก สอง เดือน เรียบร้อยผอโรงพยาบาลคนใหม่ เหมือนภาพคุ้นๆไหมยังดีนะเจ็บน้อยกว่าทิมเบอร์ตอนนั้นนะแต่ผมเชื่อแน่นอนว่าการมีเขาเข้ามาเนี่ยจะทำให้มาร์ติเนลลี่หรือฝั่งซ้ายเราเนี่ยดูดีขึ้นอย่างแน่นอน คนต่อมาก็คือดาบิดรายานั่นเองผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันของเราที่ยืมมาในฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็มาเซ็นขาดในฤดูกาลนี้จากเบรนท์ฟอร์ดเนาะสัญญา สี่ ปีค่าตัวราวๆเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ผลงานฤดูกาลนี้สำหรับผมพอใจมาก นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในสามนัดที่ผ่านมาเซฟปาฏิหาริย์เหรอที่ทุกคนเรียกหาเขามีให้แล้ว ออกบอลได้ดีเขามีให้เห็น clean sheet สองนัด สุดๆ เลยดาบิดรายาคนต่อมานะครับคือเนโต้ผู้รักษาประตูจากบอร์นมัธสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาด นี่จะเป็น backup ชั้นดีของดาบิดรายาแน่นอน เพราะเขาคือคนแรก ๆ เลยผู้รักษาประตูคนแรก ๆ ที่ใช้สไตล์ปัจจุบันนี้นะ ใช้สไตล์ที่แบบโกใช้เท้าเก่ง เขาเป็นคนแรก ๆ เลย และที่สำคัญเขามีประสบการณ์การเฝ้าเสาให้ทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาบาเลนเซียยูเวนตุสหรือฟิออเรนติน่าและที่สำคัญเขาเก่งมากๆ จากสายตาผมนะ คนนี้น่าจะเป็น backup ที่ดีของดาบิดรายาคนต่อมาคือราฮิมสเตอร์ลิงครับ จากเชลซีสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาด ไม่มีค่ายืม และที่สำคัญค่าเหนื่อยของราฮิมสเตอร์ลิงอาร์เซนอลจ่ายน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือแบ่งกันจ่ายกับเชลซีแต่เราจ่ายน้อยกว่าแค่นั้นเอง คนนี้เป็น backup อย่างแน่นอนและชั้นดีด้วย ผ่านประสบการณ์ได้แชมป์มามากมาย อยู่แต่กับทีมใหญ่ทั้งนั้นราฮิมสเตอร์ลิงไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีหรืออาร์เซนอลถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเขาไม่อยู่ทีมใหญ่หรอกเชื่อผม <laughs> ทีนี้ขาออกครับ คนแรกเสียดายเหลือเกิน เอมิล สมิธโร ย้ายไปฟูลแลม สัญญา ห้า ปี ค่าตัวราวๆ ยี่สิบเจ็ด บวก เจ็ด ล้านปอนด์ ผมเสียดายจริงๆนะสำหรับเอมิล สมิธโร แต่ก็เข้าใจได้ด้วยอาการบาดเจ็บและโอกาสในการลงสนาม การย้ายออกของเขาน่าจะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญเขาโชว์ฟอร์มได้ดีกับฟูลแลมนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก หวังว่าจะเรียกความมั่นใจและโชว์ฟอร์มจนติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอมิล สมิธโร คนต่อมา อารอน แรมเดล ไปเซาท์แฮมป์ตัน สัญญา สี่ ปี ค่าตัวราวๆ สิบแปด ล้านปอนด์ มี add-on ประมาณ เจ็ด ล้านปอนด์ นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม หรืออาจจะอยู่แต่เจ้าตัวไม่สามารถนั่งสำรองได้เพราะอย่างว่าแหละแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูฝีมือดี การย้ายออกน่าจะส่งผลดีต่อทั้งคู่ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ตัวแรมสเดลเอง การไปยืนมือหนึ่งของเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนคุณได้โชว์แน่นอนและสำคัญมันจะทำให้คุณมีโอกาสได้เป็นมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษในเร็ววันด้วยนะขอโชคดีแรมสเดล อีกคนหนึ่งที่ออกไปก็คือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ตำนานเบอร์ สิบสี่ คนล่าสุดของเรา ย้ายไปคริสตัลพาเลซสัญญา ห้า ปี ค่าตัวอยู่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on ห้า ล้านปอนด์ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการเวลาลงสนาม เขาเก่งนะ เขาเก่ง แต่ว่าเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์ให้กับอาร์เซนอลเราขนาดนั้นด้วยสไตล์หรือวิธีการเล่น แต่การที่เขาไปอยู่คริสตัลพาเลซเนี่ยผมมั่นใจเหลือเกินว่าการที่ทีมคริสตัลพาเลซได้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียไป จะเป็นผลดีต่อทั้งเอ็ดดี้และคริสตัลพาเลซอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสู้ๆคริสตัลพาเลซต่อมาคือสัญญายืมตัวคือปล่อยไปยืมตัวนะคนแรกฟาบิโอเวียร่าไป เอฟ ซี ปอร์โตทีมเก่าของเขาด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาด นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการเวลาลงสนาม เพราะด้วยราคาที่อาร์เซนอลซื้อมาจากปอร์โตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงเนาะแต่เขาไม่ได้ลงสนามบ่อยเท่าที่ควรและเวลาลงมาก็ไม่ได้มีผลงานที่น่าประทับใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการกลับไปต้นสังกัดเดิมเพื่อที่จะได้ลงเล่นมากขึ้นเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อทั้งเจ้าตัวและอาร์เซนอลเอง และที่สำคัญอาร์เซนอลเนี่ยใส่เงื่อนไขจำนวนนัดที่ฟาบิโอเวล่าจะลงเล่นไว้ด้วยว่าต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะไม่เสียค่าปรับเนาะเพราะฉะนั้นโชคดีเวล่าอีกคนนึงคือริสเนลสันริสเนลสันไปฟูลแลมสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาดนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการเวลาลงสนามริสเนลสันเป็นนักเตะที่ผมใช้คำว่าเก่งระดับหนึ่งเลยล่ะแต่ด้วยที่ทีมเรามีบูกโยซาก้ามันยากที่เขาจะสอดแทรกขึ้นมาเนาะการเป็น backup ของเขาเขาก็ไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่ความมั่นใจของเขาก็เลยอาจจะถดถอยไปเพราะฉะนั้นการไปฟูลแลมเนี่ยผมหวังว่าเขาจะยึดตัวจริงได้แต่ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าทีมนั้นมีเบบี้ออยอาดามาตาโอเร่เนาะแต่ก็สู้เต็มที่ริสเนลสันหวังว่ากลับมาฤดูกาลหน้าจะอยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เซนอลและมีฟอร์มที่ดีต่อไปนะครับคนต่อมานูโน่ตาวาเลสไปลาซิโอสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลมีบังคับซื้อขาดถ้าผลงานดีนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลเตต้าอย่างชัดเจนมา สองสาม ฤดูกาลแล้วฉะนั้นการออกไปน่าจะดีที่สุดและผมคิดว่าน่าจะเป็นถาวรในฤดูกาลต่อไปเพราะการอยู่ลาซิโอเขาก็โอเคนะผมมีโอกาสได้ดูนัดที่เจอกับมิลานว่าที่เขาแอสซิสต์สอง สองลูกอ่ะเออ นั่นแหละ โชว์ฟอร์มต่อไป อีกคนนึงอัลเบิร์ตแซมบี้โรกองกาโรกองกาไปเซบียาสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลมีบังคับซื้อขาดแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ขายในอนาคตถ้าขายเขาออกไป นี่ก็เช่นเดียวกับนูโน่ตาวาเลสที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลเตต้าและก็ต้องย้ายออก น่าเสียดายเพราะว่าตอนที่ดึงเข้ามาเนี่ยผมหวังเล็กๆกับเขาอยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรออกไปหาอนาคตออกไปเดินทางใหม่หวังว่าจะมีโอกาสที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอีกครั้งเนาะต่อไปคือคนที่หมดสัญญากับทีมก็คือบังเอลเอลนีนี่เอลนีนี่ไปเล่นที่ลีกลีกกาตาร์บ้านถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะชื่อทีมอัล อัลจาริซ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ก็โอเคนะ บั้นปลายชีวิตการค้าแข้งของเขา แต่เขายังมีความสัมพันธ์อันดีกับอาร์เซนอลแล้วก็มิเกลอาร์เตต้านะ หวังว่าอนาคตถ้าแขวนสตั๊ดแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยในทีม ยู สิบแปด ยู ยี่สิบ หรือแม้แต่มิเกลอาร์เตต้าเองก็ได้เพราะฉะนั้นโชคดี อีกคนนึงคือเซดริกซัวเรสหมดสัญญาแล้วก็ยังไม่มีสังกัดเนาะอันนี้ผมจะไม่รวมพวกเด็ก academy ที่ออกไปนะไม่ว่าจะเป็นมิก้าบาเลสอะไรอย่างเงี้ยมันชื่อนี้ปะนั่นแหละคุณน้องมิก้าเนี่ยที่ฟอร์มดีๆ แล้วไปสตาร์โกมอาจจะไม่พูดถึงเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับทีมชุดใหญ่สักเท่าไหร่โอเคครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายซัมเมอร์รอบนี้ ถามว่าผมเนี่ยพอใจมากน้อยแค่ไหน ไม่ถึงกับพอใจแต่ก็ไม่ได้แบบหยีหรือไม่พอใจอะประมาณเต็มสิบผมให้สักเจ็ดแล้วกัน เพราะว่าผมยังคาดหวังกองหน้าอยู่นะ ซึ่งมันเข้าใจได้นะ เพราะว่าไคฮาแวร์ตกำลังฟอร์มดี แล้วด้วยวิธีการเล่นของอาร์เซนอลในตอนนี้เนี่ยไคฮาแวร์ตน่าจะตอบโจทย์ที่สุด แต่ผมก็ยังหวังว่าอาร์เซนอลเราน่าจะซื้อกองหน้าที่เป็น striker จริงๆ สักที เพราะจังหวะชิปเป็นชิปตายเนี่ยไคฮาแวร์ตยังไม่ได้ให้เราในส่วนนั้นสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับแมนซิตี้เขามีฮาแลนด์อะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมโอเค ผมพอใจมากๆ โดยเฉพาะการเสริมริคาโดคาราฟิโอรีเพราะผมรู้สึกว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ย ซึ่งผมมั่นใจว่าริคาโดคาราฟิโอรีเนี่ยถูกดึงมาเพื่อเล่นแบ็กซ้ายเป็นหลักอย่างแน่ๆ และมันจะเกิดการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกันอย่างสนุกเลย แต่คนอื่นก็โอเคนะ แต่เสียดายมิเกลเมริโนที่เจ็บพัก สอง เดือน แต่ไม่เป็นไร เรารอได้ นี่มัน ดี เอ็น เอ อาร์เซนอลอยู่แล้วไม่เจ็บไม่ใช่อาร์เซนอลหวังว่าเจ็บมาแล้วเนี่ยจะช่วยทีมให้ได้มากๆแล้วกันนะมิเกลเมริโนโอเคครับ แล้วของเพื่อนๆเนี่ยพอใจไหมกับการเสริมทัพของอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ ผมเข้าใจนะว่าต้องการอะไรกันแต่คุณก็ต้องเข้าใจทีมด้วยว่าเขามีแบบแผนยังไง เขามีการตลาดยังไง เขามีการบริหารการเงินยังไง แต่เนาะเราแฟนบอลเราก็อยากได้กองหน้าตัวดีๆสักคนอย่างเงี้ยเสียดายจริงๆเชียร์ก็ได้เบนจามินเซสโก้ตอนนั้นนะโอ้โหแจ่มแต่ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปเชียร์กันต่อไป ผมมั่นใจว่าไม่ช้าก็เร็วเราจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้เมาด้วยนะครับหรือมีอะไรผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยจริงๆจนกว่าจะเจอกันใหม่ดูบอลให้มีความสุขขอบคุณครับ